สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่ช่วงเหมยดอกไม้ทองนะคะจะวันนี้เราจะมาสอนแต่งหน้ามีอยู่อันอันเดียว
เฮ้ยเบาๆหน่อยกูคุยห้องอยู่
เอ้ย มึงเสียงดังนะ
กูคุยห้องอยู่
อ่ะ อันนี้ก็จะมีแป้ง เป็นแป้งเบบี้ไมล์
ห้องไหนวะเนี่ย
อ้า
ห้องอะไรวะเนี่ย
วทำไมอ่ะ
ห้องอะไร
ทำไมอ่ะ มึงจะทำไม
มาเถอะ ฮัลโหลฮัลโหลไม่อะไรวะ
อย่างที่สอง ที่เขียนคิ้ว แต่คิ้วนี่เขียนไปแล้วอะ สาม ก็จะมี
ไม่เปิด
ที่เขียนคิ้ว เอาไว้ปัดตรงนี้ ปัดแล้วไม่ต้องไม่ต้องถาม ที่สี่
นี่ปิดลำโพง
มัสคาร่า
เสียงอะ
นี่จะมาเขียนมัสคาร่าให้ดู
ฮัลโหล
มองไม่เห็นอีกไม่เป็นไรมีกระจกโถ ไม่พูดมาก
ดังดังอะไรดัง เป็นเกย์
คุยกับผัว
นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ ผ้าอนามัยค่ะ
ลอรีอูเหรอ
ใช่ค่ะ อุ๊ยอย่าดู
คือทำไมลอรีอู
อย่าดู
เอ้ยเอามาใส่เล่นได้ปะอยากลองดู
ก็เอาไปใส่ดิใครว่า
เอ้ยมันมันเป็นยังไงวะแกดูได้ปะ
ไม่ได้พี่เอิร์ธมันไม่ใช่ของเล่น
อ๋อพี่เอาไป
ถ้าถ้าเกิดว่าแกะเล่นนี่เขาถือว่าเป็นพวกพวกเล่นของอะไรนั่นน่ะ
ถ้าพี่ปวดขี้อะพี่เอาไปเช็ดขี้
ไม่รู้สิอันนี้ก็ไม่รู้ต้องถามแม่พี่ดูแม่พี่เคยใช้
แล้วห่อยางรถยนต์ได้ปะ
ก็น่าจะใช่อ่ะ
เราเผื่อยางรถยนต์ที่มันสึกหรอเนี่ยเอาไป
นี่ก็จะมีลิปสติกของ
ซับ
ไดโนเสาร์
ผ้าทำไมลอรีอู
ไม่ทาหมดนะทาหมดแล้วตายหาเธอเลย ทาแค่นี้ เฮ้ยพวกมึงนี่พูดอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยพูดคำหยาบ มา อย่างที่สี่ นี่เราใส่คอนแทคเลนส์ลงไปแล้ว ปิดเรียบร้อยมึงเสียงดังนะ ดู เล่นได้ด้วย ถ้าคอนะคอดำไม่ได้ขัดมาสิบเก้าปีแล้วนะคะ สวยละพอ แต่งหน้าแบบ นี่ฟุ้งฟิ้ง มองอะไรจะมองทำไมไม่เคยเห็นคนสวยอ่ะอ๋อต้องพูด
กระเทย
เราจะไปมองกล้องในมุมสูง ดู แม่งโคตรฟินอ่ะพวกเนี้ยอยากใส่เหล็กดัดฟันอ่ะ นี่ค่ะ พี่เอิร์ธอยากเต้น อุ้ย เหยียบขี้หมา